นี่ พ่อแบกปุ๋ยอยู่ พ่อแบกปุ๋ยไปใส่ข้าว ดูนะ เดี๋ยว action เขา <laughs> เขาจะไม่ให้พ่อเขาคลาดสายตาเลย นี่พ่อ ไม่เอาครับ อยู่กับแม่เนี่ยแหละ พ่อไปเอาปุ๋ยไปใส่ข้าว จะได้สวยๆเนาะ นาปังปีแรกของเรา <laughs> เขาจะเห่าเบาๆ กลัวพ่อดุ กลัวพ่อดุ ถ้าพ่อดุเนี่ยดุแรงนะคะ มีโชคไม่เอาครับ ไม่เอาครับลูก ไม่เอาครับ